เอามาดูกระทรวงคมนาคมค่ะ อันนี้นี่เขาเอาใจสายแคมป์เลยนะคะนี่ยุคนี้คนเขานิยมไปแคมปิ้งกันนะคะ
เออ
กรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมก็เปิดจุดกางเต็นท์ค่ะ ให้กับประชาชนสามารถที่จะไปกางเต็นท์นอนได้ฟรีนะคะ 31 จุดด้วยกัน
อ๋อผม
อันนี้ไม่ได้กลางถนนนะคะ
ไปถามว่าโอ้เขาเอาให้กลางถนนเลยเหรออะไรเงี้ยนะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆนะ คือกรมทางหลวงเขาก็จะมีจุดที่เขาสามารถจะ
จุดพัก
จุดพักที่
เป็นลานเป็นอะไรเงี้ยนะ
และสวยงามสามารถไปตั้งกางเต็นท์ได้ไปตั้งแคมป์ได้นะคะ
อ่า
โดยทางคุณคารมพลพรกลางค่ะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ บอกว่าช่วงเทศกาลปีใหม่กรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมค่ะ ได้จัดเตรียมสถานที่บริการจุดกางเต็นท์ทั่วประเทศนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปพักผ่อนพักค้างคืน พร้อมลานจอดรถนะคะ โดยท่านสามารถไปตั้งแคมป์ได้ตั้งแต่วันที่ 29 ธันวาคมถึง 4 มกราคมค่ะ จุดกางเต็นท์มีทั้งหมด 31 แห่งนะคะ ภาคเหนือ 21 แห่ง ภาคอีสาน 5 แห่ง ภาคตะวันตก 3 แห่ง แล้วก็ภาคกลาง 2 แห่งค่ะ โดยพื้นที่กางเต็นท์นั้นจะอยู่ในพื้นที่ความรับผิดชอบของหมวดทางหลวงนะคะ ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกแล้วก็ให้บริการประชาชนตลอด 24 ชั่วโมง มีบริการน้ำดื่มห้องน้ำไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยนะคะ
โอ้
แต่ว่าอันนี้ต้องเน้นย้ำว่าคือจุดกางเต็นท์เนี่ยอันเนี้ยเฉพาะที่เล่าให้ฟังเนี่ยเป็นเฉพาะของภายใต้การดูแลของหมวดทางหลวงกรมทางหลวงกระทรวงคมนาคม แต่สำหรับอุทยานแห่งชาติต่างๆนี่คนละส่วนกัน
คนละส่วนกันคนละส่วนกัน
อันนั้นของคนละกระทรวง
คือกรมทางหลวงเนี่ยบางจุดเนี่ยซึ่งเป็นเขาก็จะมีคล้ายๆสวนหย่อมนะ
เป็นจุดพัก
เป็นจุดพักอะไรเงี้ยนะก็มีพื้นที่กว้างขวางแล้วก็จัดนี่พิเศษมีห้องน้ำเรียบร้อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะนะคะ
นะนี่สำหรับใครที่อยากเปลี่ยนบรรยากาศได้เราไม่ต้องไปเช่ารีสอร์ทก็ได้นะ
ใช่ไปปักเต็นท์นอนกันนะคะ
เนี่ย
โดยใครที่มีความต้องการจะไปจองพื้นที่กางเต็นท์ซึ่งตอนนี้ไม่รู้ว่าจะยังมีว่างอยู่ไหมนะต้องจองนะ
ต้องจองก่อนนะ
จองได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ สอบถามได้เลยนะคะ เอาเบอร์โทรศัพท์ไปสายด่วนกรมทางหลวง 1586 นะคะ แล้วรวมทั้งสามารถ จองด้วยตัวเองนะจุดกางเต็นท์ก็ได้แต่อันนั้นมันก็เสี่ยงไงเพราะไม่แน่ใจว่าแต่ละจุดเนี่ยมันจะมีคนเยอะมีพื้นที่หรือไม่อย่างไรเอาแบบเอาชัวร์ๆจองไปก่อนก็ได้นะคะ1586ค่ะ
เนี่ยอย่างเนี้ย เนี่ยที่ผานกเขาอย่างเงี้ยที่เลยเนี่ยนะมันก็
ค่ะ
ใครที่เกียจขึ้นภูกระดึงก็ไปนอนแถวนี้เย็นเหมือนกันนะปีใหม่เนี่ยหรือที่เชียงคานก็มีเนี่ยใช่ไหมปากชมเชียงคานเนี่ยภูเรือก็มีเนี่ยที่เลยเนี่ย
ค่ะ ภูชี้ฟ้าก็มีค่ะมีหลายจุดเลยนะคะ
อ๋อ
ก็ลองเข้าไปดูทางช่องทาง ต่างๆของทางกรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมซึ่งน่าจะมีการประชาสัมพันธ์เอาไว้
ครับ